สวัสดีครับ ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้าย มีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 บราซิลพบญี่ปุ่น ผลปรากฏว่าบราซิลเอาชนะไปได้ 3-2 เซต คู่ที่ 2 เซอร์เบียพบโปแลนด์ ผลปรากฏว่าเซอร์เบียสามารถเอาชนะไปได้ 3-2 เซต คู่ที่ 3 อิตาลีพบจีน ผลปรากฏว่าอิตาลีเอาชนะไปได้ 3-1 เซต และคู่ที่ 4 สหรัฐอเมริกาพบตุรกี ผลปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเอาชนะไปได้ 3-0 เซต เป็นผลทำให้ 4 ทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ คือ อิตาลีพบกับบราซิล และเซอร์เบียพบกับสหรัฐอเมริกา เรามาติดตามกันต่อนะครับว่าทีมไหนจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ และทีมไหนจะไปชิงอันดับที่ 3 นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ผมนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ